สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับปายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปายก็จะมา นั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อแกะ ฮะ เดี๋ยวนะ แกะจะน่ารักไปไหน หรือว่าเราตาเบลอ อ๋อไม้นี่นะ ไม้จริงด้วย วันนี้นะคะเราก็จะมา สอนฟาร์มไก่อัตโนมัตินะคะ แต่เป็นไก่ดิบ ปิดกัน เราจะมา ลองเสกนะคะลอง เสกไก่ดู ไก่ ไก่ นี่คืออะไร อุ้ยตกใจ อันนี้คืออุ้ยตกใจ แกค่อยหาไม่ได้ นั่นไง ก็จัดการ ไอรอนได้แล้วนะคะ เราก็จะมาสอนทำกันเลยก็จะเล่นคลิปนะคะจะได้ไม่น่าเบื่อ แต่ก็ จะลองวางไก่ให้ดูก่อน ประมาณนี้ แล้วไปนะคะเอาใส่ยาตายนะคะข้างหลัง เราก็จะทุบท็อตตรงนี้ออก โยก ได้แล้ว แล้วก็จะยกข้างหลัง แล้วจะได้ยินเสียงนี้ นี่มันเป็นไอเทมออกมา ครั้งนี้นะคะเราจะมาสอนแบบ กล่องสองอันเลยแล้วกันเพราะว่าปลากวนไม่พอ เสียงอย่างนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ นี่มันคือข้างหลังเราก็แค่ปักอะไร เราก็ปักต้นทัดลงไปมันก็จะเงียบแล้ว แล้วก็ไปดูกันเลย